สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเบลและคุณครูบิ๋มในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้เราทำอะไรเอ่ยครูบิ๋ม
ๆวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นการโรยเมล็ดข้าวสารนะคะ เนื่องจากเราเรียนรู้เรื่องหน่วยข้าวนั่นเองนะคะวันนี้ครูบิ๋มนะคะ มีใบงานมาให้เด็กๆหนึ่งใบนะคะ เป็นรูปหม้อหุงข้าวนะคะ ซึ่งหม้อหุงข้าวเนี่ยใช้ในการหุงข้าวภายในครัวเรือนของเรานะคะ ใบงานมีหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสารนะคะ หาได้ในครัวนะคะ แล้วก็ กาว นะคะแล้วก็แปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันใช้ทากาวนะคะ หรือจะใช้นิ้วของเราก็ได้ แล้วก็เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นสีนะคะเดี๋ยวครูเบลก็จะมาสาธิตวิธีการทำให้เด็กๆดูนะคะ
นะคะ ของคุณครูเบลนะคะ ก็จะมีใบงานให้เด็กๆทำหนึ่งใบนะคะ โดยคุณครูเบลจะให้เด็กๆระบายสีภาพหม้อหุงข้าวนะคะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ของคุณครูเบลจะใช้สีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาลองระบายดูกันนะคะของคุณครูเบลนะคะ เราก็จะระบายให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ปิดสีขาวระบายให้ทั่วของหม้อหุงข้าวนะคะ ระบายไปให้หมดนะคะอย่าให้เห็นพื้นที่สีขาวนะคะเด็กๆ ของคุณครูเบลก็จะได้แล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปคุณครูเบลก็จะมีกาวนะคะ แล้วก็มีแปรงนะคะ เด็กๆสามารถใช้นิ้วก็ได้นะคะ แต่เด็กๆเหมือนคุณครูบิ๋มบอกว่าเด็กๆต้องล้างมือนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ต่อไปครูเบลก็จะใช้แปรงนะคะ ทากาวนะคะทารอบๆของปากของหม้อนะคะทาเยอะนะคะ ทาทั่วไปหมดเลย ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วครูเบลทากาวเสร็จแล้วครูเบลก็จะใช้เมล็ดข้าวสารนะคะ ในการ โรยนะคะ โรยให้ทั่วนะคะ โรย โอเค ของครูเบลได้แล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ของเด็กๆเสร็จไหมคะ ของคุณครูเบลเสร็จแล้วนะคะ นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ของครูเบลและครูบิ๋มก็เสร็จนะคะ เด็กๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูให้ไปทำด้วยนะคะ แล้วเด็กๆส่งภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเบลและคุณครูบิ๋มนะคะ ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆทำ1ชิ้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาประดิษฐ์นะคะ หุ่นไล่กากันค่ะ โดยอุปกรณ์ของครูหนึ่งนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ จานกระดาษค่ะ เราเอามาตัดแบ่งครึ่งนะคะ กรรไกร กาวสองหน้า ปากกาเคมีนะคะ สีค่ะ กระดาษสีนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกล่องนมนะคะ ที่เด็กๆทานกันทุกวันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูหนึ่งก็จะวาดนะคะ รูปหน้าใช่แล้วค่ะ หน้าของหุ่นไล่กานะคะ วาดทั้งบนทั้งล่างนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรูปปาก ข้างบนก็จะเป็นใบหน้านะคะ แล้วคุณครูหนึ่งก็วาดหมวกให้กับหุ่นไล่กาเพื่อมาติดข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องระบายสีก่อนนะคะ คุณครูหนึ่งก็จะใช้สีไม้นะคะ เพราะเด็กๆจะต้องมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งก็จะใช้สีม่วงนะคะ ระบายสี รูปหมวกนี้นะคะ คุณครูหนึ่งก็จะใช้สีม่วงระบายเลยนะคะ อย่าลืมจับสีนะคะ เด็กๆต้องจับให้ถูกต้องนะคะ 3 นิ้วโอเค แล้วก็ระบายไปเลย ตั้งใจนะลูกนะ ระบายอย่าให้ออกนอกเส้น ต่อไปนะคะ พอคุณครูหนึ่งระบายด้านนั้นเสร็จแล้วก็จะไประบายรูปหมวก โอเค เสร็จแล้วเด็กๆดูสิคะ หมวกของครูหนึ่งสวยไหมคะ สวยใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูหนึ่งก็จะใช้กระดาษสีนะคะ เพื่อที่จะติดนะคะ เป็นผมของหุ่นไล่กา เรามาประกอบกันเลยนะคะ ก่อนอันดับแรกเราก็จะทากาวที่หมวกก่อนนะคะ ทาไปเลย ทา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  เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ากาวติดมือเนี้ย เราก็จะใช้มือสองมือนี้ถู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 เข้าหาด้วยกันอย่างนี้นะคะ กาวมันก็จะหลุดออกมาเองนะคะ ไม่ต้องรีบไปล้างมือก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็คุณครูหนึ่งก็จะมาประกอบนะคะ ได้แล้วหุ่นไล่กาเราใส่หมวกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาจะประกอบตรงกล่องนมนะคะ เด็กๆก็จะให้ผู้ปกครองนะคะ ตัดกล่องนมแบ่งครึ่งนะคะ อย่างนี้เลยอย่าให้ขาดนะคะ เราจะเว้นด้านหลังไว้ เราตัดทั้งหมด3ด้านนะคะ แล้วเราก็จะใช้กาวสองหน้าใช่แล้วค่ะ แกะเลยลูกแกะเลย แกะเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาติด อีกท่อนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วด้านหลังเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เด็กๆใช้2มือนะคะ จับเลย3นิ้วแบบนี้เลย จับแบบนี้เลย แล้วก็ขยับปาก นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงเราก็จะพูดกัน วันนี้เสร็จกิจกรรมสร้างสรรค์ประดิษฐ์หุ่นไล่กากับคุณหนึ่งแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้สวัสดีค่ะ